คุณผู้ชายคะ ดูเหมือนว่า บัตรของคุณจะมีปัญหานะคะ
จะมีปัญหาได้ไง รบกวนคุณช่วยไปรูดอีกครั้งนะครับ
แต่คุณคะ ฉันพยายามรูดหลายรอบแล้วค่ะ แต่รูดยังไงก็รูดไม่ผ่าน คุณพอจะมีใบอื่นไหมคะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ตอนนี้หุ้นตก บริษัทของผมขาดทุนหนักมาก ผมก็กำลังจะโดนฟ้องล้มละลาย เพราะไม่มีเงินจ่ายหนี้เขา ตอนนี้ทางธนาคาร ก็อายัดบัญชีการเดินเงินของผมทุกช่องทางแล้วอะ
คุณคะ คือ ค่าอาหาร
สักครู่นะครับ ก้อย เดี๋ยววันนี้คุณจ่ายค่าอาหารไปก่อนนะ
คุณจะบ้าเหรอ ฉันจะจ่ายค่าอาหารทำไม ฉันเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นคนบอกว่าจะเลี้ยง คุณก็จ่ายเองสิ
ใช่ ผมเป็นคนบอกว่าจะเลี้ยง แต่ใครจะไปคิดล่ะ ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะ คุณจ่ายไปก่อนเถอะ
ฉันไม่จ่าย ฉันว่าที่บริษัทคุณล้มละลายอ่ะ คุณต้องรู้เรื่องก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วคุณก็แกล้งทำเป็นชวนฉันมากินข้าว แล้วให้ฉันจ่ายค่าอาหารใช่ไหม
ทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะ คุณกับผมเราคบกันมาตั้ง3 ปี อีกหน่อยก็จะแต่งงานกันแล้วอ่ะ คุณคิดแบบนี้ได้ไงฮะ
ช่วยไม่ได้ ฉันไม่จ่าย และฉันก็จะไม่แต่งงานกับผู้ชายที่ล้มละลายแบบคุณด้วย เรื่องนี้ต้องโทษคุณนะ ใครใช้ให้คุณบริหารงานไม่ดีเอง โง่
ขอโทษนะคะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ พอดีว่าฉันเป็นผู้จัดการร้านนี้ค่ะ
เออคือว่า ค่าอาหารโต๊ะนี้ ยังไม่ชำระค่ะ
คุณคะ ทานอาหารก็ต้องจ่ายค่าอาหารนะคะ
ครับ เดี๋ยวพวกเราจ่ายครับ ก้อย ผมขอร้องล่ะ คุณช่วยจ่ายค่าอาหารก่อน
ก็ฉันบอกเลยไงว่าฉันไม่จ่าย ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอ
ถ้าพวกคุณไม่จ่าย ฉันมีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งความนะคะ
อยากแจ้งตำรวจก็เชิญค่ะ ฉันไม่ได้เกี่ยวด้วยซะหน่อย ร้านอาหารฉันก็ไม่ใช่คนจอง แล้วฉันก็ไม่ใช่คนสั่งอาหารด้วย ถ้าอยากจะจับไปจับมันนู่น
แต่ว่า คุณก็ทานอาหารเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ งั้นก็แสดงว่าคุณก็มีความผิดด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็ฉันบอกเลยไงว่าฉันไม่จ่าย กินแค่นิดๆหน่อยๆจะให้ฉันจ่ายอ่ะ บ้าหรือเปล่า
ก้อย ที่ผ่านมาผมให้เงินคุณไปตั้งกี่ล้าน นี่ค่าอาหารแค่ไม่กี่พันบาทคุณจ่ายให้ผมไม่ได้เหรอ ทำไมคุณเป็นผู้หญิงที่เอาแต่ได้แบบนี้อะ
นี่คุณด่าฉันเหรอ คนพวกนี้กำลังแจ้งความจับคุณ ระวังคุณจะโดนฉันแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทไปด้วยนะ
ก็ถ้าคุณยอมจ่ายพวกเขาก็ไม่แจ้งความแล้วหรือเปล่า คุณเป็นแฟนผม คุณก็ควรช่วยเหลือผมเวลาที่ผมลำบากสิ
แล้วสมัยนี้จะมีผู้หญิงคนไหนอยากอยู่กับผู้ชายแย่ๆแบบคุณล่ะฮะ ดีนะ ที่ฉันไม่ตอบตกลงแต่งงานไปกับคุณ ไม่อย่างนั้น ฉันก็คงดวงตกไปกับคุณด้วย เอาเถอะ ฉันว่าคุณเลิกพามได้แล้ว น่ารำคาญอะ
ผู้จัดการคะ เดี๋ยวค่าอาหารมื้อนี้ ฉันจะจ่ายให้เขาเองค่ะ
งั้นฝากคุณจัดการด้วยนะ
ค่ะ คุณคะ ฉันเข้าใจคุณนะคะ เพราะฉันก็เคยลำบากแบบคุณเหมือนกัน นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่า คนเรายามมีประโยชน์ก็มีแต่คนเรียกหา แต่พอหมดคุณค่า คนเรียกหาแทบจะไม่มี
<laughs> ช่างซึ้งใจจริงๆนะ ผู้หญิงยากจนคนหนึ่ง กำลังช่วยเหลือผู้ชายยากจนอีกคนหนึ่งน่าสมเพชว่ะ <laughs>
คุณคะ คุณไปได้แล้วค่ะ เดี๋ยวฉันจะจ่ายค่าอาหารให้เขาเอง
แต่ ผมไม่มีเงินคืนคุณนะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่ต้องคืนเงินฉัน เพราะฉันเต็มใจช่วยค่ะ
ค่าอาหารผมเท่าไหร่ครับ
ค่าอาหาร 1,900 บาทค่ะ
นี่ครับ ค่าอาหารของผม ส่วนที่เหลือก็ถือเป็นค่าตอบแทนที่คุณช่วยเหลือผมเวลาที่ผมลำบากแล้วกันครับ
แต่คุณกำลังลำบากนะคะ แล้วก็บริษัทคุณกำลัง
คุณไม่ต้องห่วงหรอกครับ เพราะว่าที่ผมทำไปทั้งหมด ผมแค่อยากรู้ว่าคนที่จะมาเป็นภรรยาของผมนั้นเป็นคนยังไง จริงๆแล้วบริษัทของผมไม่ได้ล้มละลายหรอก อ๋อ ส่วนบัตรหนี้ที่มันรูดไม่ได้เพราะว่ามันเสียนะครับ
นี่ คุณเล่นตลกอะไรของคุณเนี่ย
เล่นตลกงั้นเหรอ คุณนั่นแหละเล่นตลกอะไรของคุณ กับแค่ค่าอาหารไม่กี่พันบาทคุณยังจ่ายให้ผมไม่ได้เลยนี่มันคืออะไร
คุณฟังฉันก่อนนะถ้าสิ่งที่ฉันพูดไปทำให้คุณรู้สึกแย่ฉันขอโทษจริงๆฉันก็แค่หยอกคุณเล่นเองอ่ะ นี่ฉันรู้ว่าคุณกำลังแกล้งฉันคุณกำลังหลอกฉันอยู่ฉันก็เลยแสดงละครตามน้ำคุณคุณจะได้ไม่เครียดนี่คะ
นั่นสินะ ผมก็คิดว่าคุณแสดงละคร แสดงมาโดยตลอด รวมถึงแสดงแกล้งทำเป็นว่ารักผมด้วย นี่ถ้ามีการแข่งขันการแสดงแล้วก็ คุณคงได้ตำแหน่งนางตอแหลอันดับหนึ่งเลยอะ เพราะว่าคุณแสดงเก่งมาก แสดงอย่างกับเป็นตัวเองเลยอะ
นี่คุณด่าฉันเหรอ
ก็แล้วแต่คุณจะคิด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณกับผมเราจบกัน ผมต้องขอบคุณคุณมากนะครับ ที่ช่วยเหลือผม ทั้งที่เราสองคนไม่รู้จักกันเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
ครับ ไว้เจอกันคราวหน้าหวังว่าเราจะไม่เจอกันในฐานะลูกค้าและพนักงาน หวังว่าเราจะเจอกันในฐานะ คู่เดทนะครับ